อองรีเตือนอย่าให้ซ้ำรองประวัติศาสตร์ เธียรี่ อองรีย้ำเตือนบาร์เซโลนาว่าอย่าปล่อยให้ลามีน ยามานเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกับโบยานเกกิตในอดีต เธียรี่ อองรีอดีตกองหน้าบาร์เซโลนาเตือนทีมเก่าต้องดูแลและระมัดระวังเกี่ยวกับลามีน ยามานเนื่องจากชื่อเสียง และความคาดหวังที่รายล้อมเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดเหตุซ้ำรอยโบยานเกกิตอดีตดาวโรจน์ของทีมอาซูลกรานาที่เคยล้มเหลวก่อนหน้านี้ ตามรายงานจากเดียริโอสปอร์ต โบยานเคยถูกมองว่าจะเป็นนักเตะคนสำคัญในอนาคตของบาร์เซโลนาหลายคนคาดหวังสูงกับกองหน้าลูกครึ่งสเปน เซิร์ฟ แต่เขาต้องดิ้นรนเพื่อรับมือกับความคาดหวังนั้น และในที่สุดก็หมดความสำคัญ ซึ่งอองรีอดีตกองหน้าคนดังมองว่าทีมอาซูลกรานาจะต้องระมัดระวังไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกับยามานที่แบกความคาดหวังตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นกัน คุณคงเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้ตอนคุณยังเด็ก และไม่รู้ว่าจะจัดการกับทุกอย่างได้อย่างไร อองรีกล่าว ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเขา โบยาน สับสนในแง่ของความวิตกกังวล และไม่ต้องการให้ใครเห็นมากเกินไป อองรีอธิบายเพิ่มเติมว่าผู้คนต้องไม่ลืมความจริงที่ว่ายามานอายุเพียง 17 ปี และยังไม่วัยผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ นั่นเป็นสิ่งที่บางครั้งผู้คนไม่เข้าใจ และไม่ต้องการจะเข้าใจ เพราะพวกเขาเห็นคุณอยู่ที่นั่นคุณกำลังเล่น และพวกเขาลืมไปว่าเขาเป็นเด็กที่ก้าวขึ้นมาจากที่ไม่มีใครรู้จักไปสู่ที่ที่ทุกคนคิดว่าเขาเก่ง ซึ่งนั่นก็ดี ผมเคยประสบกับสิ่งนี้มาก่อน และขอแสดงความยินดีกับโบยานสำหรับวิธีที่เขาพูดในสารคดีเหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นเรื่องยากที่จะรับมือกับแรงกดดันจากภายนอกทั้งหมด โบยานเริ่มต้นฤดูกาล 2006-2007 ด้วยการทำ 10 ประตู แต่จากนั้นเขาต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อลงหลักปักฐานกับทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาก่อนเขาจะถูกปล่อยตัวออกจากสโมสรในปี 2014 ด้วยค่าตัวเพียง 1.8 ล้านยูโร